ทีนี้ตบท้ายอีกหนึ่งเรื่องอย่างที่กราบเรียนนะฮะ วันนี้โกทรมีหมวก2ใบใบหนึ่งเป็นพ่อของรัฐมนตรีว่ากันไปละ
ค่ะ
หมวกอีกใบเป็นนายกอบจ.จังหวัดปราจีน
อืม ค่ะ
คำถามก็คือเมื่อถูกฟ้องร้องในคดีอาญาบุกรุกป่าเขตเขาใหญ่อุทยาน
ต้องพ้นตำแหน่งไหม
ต้องหลุดจากนายกอบจ.หรือไม่
ค่ะ
นักข่าวไปถามอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกมือกฎหมายของรัฐบาล
ต้องไปฟังว่าอาจารย์วิษณุตอบอย่างไรนะคะกับคำถามนี้ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
อาจารย์คะเรื่องการถอดถอนนายกอบจค่ะ อย่างกรณีคุณสุนทรอย่างเงี้ย จะต้องให้ขั้นตอนการดำเนินการมันต้องยังไง
อ๋อมันไม่มีมาที่ครม.มันจะต้องเป็นเรื่องที่ในพื้นที่เกิดเหตุเขาต้อง ตรวจสอบหรือสอบสวน เสร็จแล้วก็รายงานอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น คุณประยูรรัตนเสนีแล้วอธิบดีก็ตรวจสอบอีกทีหนึ่งแล้วก็รายงานรัฐมนตรีมหาดไทย ถ้าเห็นชอบก็ให้รัฐมนตรีลงนามในการถอดถอนซึ่งเคยถอดมาแล้วในอดีต
ใครอะคะ
โอ้ยใครไม่รู้หลายปีมันมีมาแล้วแบบนี้ อาจจะอบต.ออะไรก็ไม่รู้นะ
แต่ล่าสุดเจ้าตัวเขาไปมอบตัวแล้วเนี่ยค่ะจะทำให้ขั้นตอนจะต้องสามารถดำเนินการได้รวดเร็วขึ้นไหมคะเป็นอำนาจของมท.1เลยไหมคะ
ไม่มันต้องผ่านขั้นตอนอย่างที่ผมว่านี้ทั้งหมด เพราะว่า มันมีบางคดีที่ขาดอายุความ แต่ว่าบางคดี ที่เขาเพิ่มมาใหม่ มันไม่ขาดอายุความ
ทุก
ท่านเข้าใจใช่ไหมว่าคดีไหนขาดอายุความคดีไหนไม่ขาด
ใช่ ใช่ ใช่
อาจารย์เรื่อง
ตำรวจเขาก็เก่งเขาก็ตั้งข้อหาใหม่ได้ข้อหาเก่ามันขาดจริงๆ
ค่ะ
ส่วนข้อหาใหม่ก็เป็นการสนับสนุนเจ้าพนักงาน
ค่ะ
ซึ่งผิดตามกฎหมายปปช.ไอ้ตรงนี้ไม่มีอายุความ
อาจารย์เรื่องการถอดถอนนายกอบจเนี่ยฮะมันต้องเป็นความผิดระหว่างอยู่ในหน้าที่ป่ะฮะอาจารย์
ส่วนความผิดเก่าก็ได้ความผิดอะไรก็ได้ เพราะมันจะมากระทบคุณสมบัติตั้งแต่ตอนขาเข้ามาแล้ว
<laughs> ถอดถอนโกทรใครว่าง่าย
ดูแล้วไม่ง่ายเลยนะ
อ่ะ ตามนี้